สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้ง ดังนี้ วันนี้เวลา 17:07 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสาวอีนามาซูโลนิเต ถิ่นพำนักณกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐลิทัวเนีย ประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย นางสาวอีนามาซูโลนิเต ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนีย ประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย เวลา 17:12 น.นางมาริอา อาลิเซีย กุโซนี เดโซนเชน ถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย นางมาริอา อาลิเซีย กุโซนี เดโซนเชน เคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต ขออภัยค่ะ เคยดำรงตำแหน่งอัครราชทูตที่ปรึกษา และผู้ประสานงานด้านกิจการสวัสดิการสังคม กรมทรัพยากรมนุษย์ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐอาร์เจนตินามาก่อน เวลา 17:17 น.นายอูฟเฟอร์ วอฟเอเชล ถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยนายอูเฟอร์ วอฟเอเชลเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถานมาก่อน เวลา 17:27 น.นายซาตูซุยการีเคลฟเวนถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนางซาตูซุยการีเคลฟเวนเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองกรมบริการกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐฟินแลนด์มาก่อน เวลา 17:33 น.นางโดนิกาพอตตีถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยนางโดนิกาพอตตีเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศแคนาดามาก่อน เวลา 14:38 น.เชคยัสซินบินอับดุลรอมานบินมูฮัมหมัดอัลอับดุลรอมานอัลสานีถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐกาตาร์ประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐกาตาร์ประจำประเทศไทยเชคยัสซิมบินอับดุลรอมานบินมูฮัมหมัดอัลอับดุลรอมานอัลซานีเคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดีกรมคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับกระทรวงการต่างประเทศรัฐกาตาร์มาก่อน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 18:11 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเงินสมทบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้โดยเงินจำนวนดังกล่าวเป็นรายได้จากการจำหน่ายบัตรอวยพรและไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคำอำนวยพรและหลักปรัชญาการปฏิบัติตนให้เกิดความสุขเชิญไปลงพิมพ์เป็นบัตรอวยพรจำนวน 4 แบบราคาชุดละ 90 บาทและไดอารี่ราคาเล่มละ 199 บาทวางจำหน่ายที่พระบรมมหาราชวังร้านโกลเด้นเพลสร้านค้าสวัสดิการข้าราชบริพารในพระองค์ 904 ร้านจักรยานสุขสำราญถนนสุโขทัยและร้านนายอินเพื่อนำรายได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ เนื่องจากในช่วงเดือนธันวาคม 2559 ถึงเดือนมกราคม 2560 ภาคใต้ของไทยประสบอุทกภัยอย่างหนักในหลายพื้นที่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งมีเป็นจำนวนมาก จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ในการจัดซื้อสิ่งของจำเป็นสำหรับช่วยเหลือราษฎร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้มีพระราชกระแสแก่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเกี่ยวกับแนวทางในการแก้ไขความเดือดร้อนดังกล่าวจนบรรเทาลุล่วงไปเป็นลำดับ สำหรับเงินที่นายกรัฐมนตรีได้รับพระราชทานในโอกาสนี้ รัฐบาลจะนำไปสมทบทุนช่วยเหลือฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรที่ประสบอุทกภัย ตลอดจนเป็นเงินทุนการศึกษาพระราชทานแก่บุตรหลานผู้กำลังอยู่ในวัยศึกษาของครอบครัวผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากอุทกภัย ทั้งนี้ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่โรงเรียนจำนวน 267 แห่ง โดยพระราชทานครุภัณฑ์ โต๊ะ เก้าอี้ครูและนักเรียน รวมทั้งอุปกรณ์การศึกษาที่จำเป็นด้วย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน
วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2560 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานครชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน สถาบันแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2511 สังกัดบริษัทวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านอวกาศแห่งชาติ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจใหญ่ที่สุดด้านการผลิตดาวเทียมและยานอวกาศ มีองค์การบริหารการบินและอวกาศจีนกำกับดูแล สถาบันรับผิดชอบเรื่องการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยี และผลิตยานอวกาศจีน รวมถึงระบบที่เกี่ยวข้องภาคพื้นดิน ปัจจุบันมีพนักงานกว่า 27,000 คน ประกอบด้วยนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ และบุคลากรเทคนิคด้านอวกาศ ประจำอยู่สำนักงาน 6 แห่งในเมืองต่างๆ ได้แก่ กรุงปักกิ่ง นครซีอาน เมืองหลานโจว เมืองเหยียนไท เมืองเซินเจิ้น และนครเทียนจิน สถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนแบ่งการทำงานเป็น2เรื่อง คือการค้นคว้าวิจัยด้านอวกาศ และประดิษฐ์ดาวเทียม การตรวจสอบระยะไกล สร้างยานอวกาศ นอกจากนี้ยังเผยแพร่ขยายผลด้านธุรกิจ ด้วยการจำหน่ายดาวเทียม และยานอวกาศให้กับผู้สนใจ เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายมาทำการวิจัยต่อ เมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2513 สถาบันปล่อยดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่อวกาศสำเร็จ มีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสร้างดาวเทียมแล้ว 200 ดวง และกว่า 110 ดวงยังคงโคจรอยู่ในอวกาศ ดาวเทียมเหล่านี้ทำหน้าที่ต่างๆกัน เช่น ดาวเทียมสื่อสาร ดาวเทียมตรวจสอบระยะไกล การนำทาง และระบุตำแหน่ง สถาบันยังสร้างยานอวกาศที่มนุษย์ขึ้นไปด้วย นอกจากนี้สถาบันอบรมและแลกเปลี่ยนความร่วมมือเทคโนโลยีอวกาศกับบริษัทและหน่วยงานวิจัยของประเทศต่างๆ ได้แก่รัสเซีย ฝรั่งเศส บราซิล และสหรัฐอเมริกา สถาบันได้ผลิตดาวเทียมและยานอวกาศที่สำคัญ เช่นดาวเทียมตงฟางหง1 ดาวเทียมดวงแรกของจีน ปีพุทธศักราช 2513 ยานอวกาศเซินโจว 5 ยานอวกาศลำแรกที่มีนักบินปฏิบัติการ ปีพุทธศักราช 2546 ดาวเทียมฉางเอ๋อ 1 ดาวเทียมโคจรเพื่อสำรวจดวงจันทร์ลำแรก ในปีพุทธศักราช 2550 และมีกำหนดปล่อยดาวเทียมฉางเอ๋อ 5 ลงดวงจันทร์ด้านมืด เพื่อเก็บตัวอย่างฝุ่นบนดวงจันทร์ ปลายปีพุทธศักราช 2560 จากผลงานเด่นทำให้สถาบันได้รับรางวัลเกียรติยศจากรัฐบาลจำนวนมาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องจัดนิทรรศการ ทอดพระเนตรแบบจำลองดาวเทียมสื่อสาร ที่มีเครื่องมือดิจิทัลแบบใหม่ของจีน โครงการตรวจสอบระยะไกลที่สามารถมองเห็นประเทศต่างๆบนโลกได้อย่างชัดเจน แบบจำลองยานอวกาศฉางเอ๋อ 3 ลงดวงจันทร์ และยานอวกาศที่ส่งไปนอกโลกและกลับมายังโลกแล้ว พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรโรงประกอบยานอวกาศและดาวเทียม ทอดพระเนตรวิดิทัศน์โครงการก่อสร้างยานอวกาศฉางเอ๋อ 5 และเส้นทางโคจรจนกลับสู่พื้นโลก การประกอบชิ้นส่วนยานอวกาศและดาวเทียมในโครงการสำรวจอวกาศของจีน ในตอนเที่ยง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารจัดเลี้ยง นายอูเยี่ยนหัว รองผู้อำนวยการองค์การบริหารการบินและอวกาศจีน ถวายพระประยาหารกลางวัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทอดพระเนตรการรักษาสัตว์เลี้ยงของโรงพยาบาลสัตว์ขนาดเล็ก มหาวิทยาลัยกลาสโกว์แคว้นสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร
วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2560 เวลา 17:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทอดพระเนตรการรักษาสัตว์เลี้ยงของโรงพยาบาลสัตว์ขนาดเล็ก มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ โดยมีศาสตราจารย์อีแวนคาเมรอน คณบดีโรงเรียนสัตวแพทยศาสตร์ และศาสตราจารย์เอนเนเฟรนผู้อำนวยการคลินิกและหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์คลินิกสัตว์ขนาดเล็กนำเสด็จและถวายการบรรยาย โรงพยาบาลสัตว์ขนาดเล็ก มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ให้บริการรักษาสัตว์เลี้ยงตลอด 24 ชั่วโมง การกายภาพบำบัด วารีบำบัด หรือวิธีการบำบัดโรคด้วยน้ำ การบำบัดด้วยไฟฟ้า การออกกำลังกายเสริมสร้างความเข้มแข็งของสัตว์เลี้ยง รวมถึงให้คำแนะนำเจ้าของสัตว์เลี้ยงในการดูแลสัตว์ป่วยเบื้องต้น มีสัตวแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ อาทิ ด้านการแพทย์และศัลยกรรม พยาธิวิทยา สรีรวิทยา ไวรัสวิทยา ประสาทวิทยา มะเร็งวิทยา และรังสีรักษาในสัตว์ นอกจากนี้ยังมีชุดวินิจฉัย MRI CT สแกน รังสีรักษา อัลตราซาวด์ และการตรวจส่องดูภายในอวัยวะด้วยเครื่องเอนโดสโคป รวมถึงศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพสัตว์เลี้ยง จากนั้นทอดพระเนตรฟาร์มและศูนย์วิจัยของศูนย์สวัสดิภาพม้า โรงพยาบาลม้าไวสเปอร์เซ็นเตอร์ มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ นอกจากจะให้บริการให้คำแนะนำปรึกษาและรักษาม้าที่เจ็บป่วยแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่นักศึกษาสัตวแพทยศาสตร์ มีโอกาสในการเรียนการสอนปฏิบัติจริงกับสัตว์ขนาดใหญ่เช่น โคนม โคเนื้อและแกะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกอบรมทางคลินิกสำหรับนักศึกษาสัตวแพทยศาสตร์ ในหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์และการพัฒนาอาชีพอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสัตวแพทยศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์และวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ มีการวิจัยด้านสัตวแพทย์ได้รับการพัฒนาขึ้นในบริบททางวิทยาศาสตร์ที่กว้างขวาง โดยเชื่อมโยงกับทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยชีวิต ช่วยอำนวยความสะดวกในการพัฒนาด้านสุขภาพมนุษย์และสัตว์ทั่วโลก ดำเนินการวิจัยทางการแพทย์ด้านสัตวแพทยศาสตร์ การผลิตสัตว์และสัตว์ขนาดเล็ก เพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจเทคนิคและการประยุกต์ใช้เพื่อปรับปรุงการให้บริการทางคลินิก และการเกษตร อุตสาหกรรม รวมถึงสาธารณสุขที่กว้างขึ้น ในกรอบความร่วมมือด้านการวิจัย ปีคริสตศักราช 2014 ของสหราชอาณาจักร การวิจัยด้านสัตวแพทย์ที่เมืองกลาสโกว์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนสัตวแพทย์ในสหราชอาณาจักรที่มีคุณภาพงานวิจัย และมีผลงานที่โดดเด่นในด้านผลกระทบทางสังคมทั่วโลกทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ส่งให้ความสนพระทัยในการให้ยาสลบในสัตว์ใหญ่เช่น ม้า ก่อนได้รับการผ่าตัด และการดำเนินงานของโรงพยาบาลสัตว์ขนาดเล็ก มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ในการบำบัดรักษาสัตว์ป่วยโดยเฉพาะสัตว์ที่ป่วยเป็นมะเร็งให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ตลอดจนพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านสัตวแพทย์ให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับการดำเนินงานของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เน้นให้ผู้รับบริการได้รับการรักษาที่ครอบคลุมทุกๆโรคทั้งคนและสัตว์ ภายใต้การดูแลรักษาร่วมกันแบบสหสาขาวิชาชีพ ตลอดจนพัฒนางานด้านการแพทย์ การพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ และองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในสังคมไทยให้มากที่สุด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรา นาทองบ่อจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ